ศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรม การศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรมะ ปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรม เป็นหนทางที่ผู้บำเพ็ญธรรมทุกคนจะต้องผ่าน ฉะนั้นเมื่อพวกเราทั้งหลาย หลังจากที่เราได้มีโอกาสรับรู้ธรรมะแล้ว จะต้องศึกษาบำเพ็ญปฏิบัติ เพื่อให้เราได้รู้แนวทาง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทำไมจึงต้องศึกษาบำเพ็ญ 1. รู้แจ้งเห็นจริง บรรลุกลับสู่ที่เดิม เสื้อผ้าเปื้อนใช้น้ำชะล้างก็สะอาด ร่างกายสกปรกเมื่ออาบน้ำแล้วสบายตัว แต่ว่าในเมื่อจิตใจของคนเรามีความแปดเปื้อนไปด้วยความโลภ โกรธ หลง แล้วเราจะทำอย่างไร ก็มีแต่จะอาศัย ธรรมพินทุ น้ำฝนแห่งธรรม แห่งพระพุทธพระโพธิสัตว์มาชำระล้าง พุทธธรรมกล่าวว่า ธรรมกถาของพระพุทธพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเหมือนกับน้ำทิพย์ สามารถที่จะทำให้คนที่สิ้นหวังแล้ว กลับมีความมั่นใจ ทำให้คนขี้ขลาดกลับเป็นคนกล้าหาญ ทำให้คนเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนมีความรักและเอื้ออาทร ทำให้คนที่มีความทุกข์กังวล กลายเป็นคนมีความสุข พวกเราทั้งหลายในปัจจุบันได้มีชีวิตอยู่ในการปฏิบัติบำเพ็ญที่มีรูปลักษณ์และไร้รูปลักษณ์ ได้รับความเมตตาและน้ำทิพย์ชโลมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่จะทำให้จิตใจของพวกเราค่อยๆสะอาดหมดจดไปได้ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาและบำเพ็ญธรรม 2. ต้องเคร่งครัดต่อคุณธรรมของตน จากความเห็นแก่ตัวเปลี่ยนเป็นความรักและเมตตา จากใจคอคับแคบ กลายเป็นใจคอกว้างขวาง จากความทะนงตน กลายเป็นคนถ่อมตน จากกตัญญูเล็กเป็นกตัญญูใหญ่ คุณธรรมเป็นพื้นฐานของคน มีคุณธรรมย่อมมีเพื่อนบ้าน มีคุณธรรมย่อมสามารถโน้มนำให้คนอื่นดีได้ มีคุณธรรมสามารถเป็นครูอาจารย์ของคนฟ้า การบำเพ็ญธรรมทำให้แสงสว่างแห่งคุณธรรมของเรา เดิมทีที่มีเพียบพร้อมอยู่แล้ว ได้ปรากฏออกมา เราจะศึกษาธรรมะอย่างไร 1. เข้าหาพระวิสุทธิอาจารย์ ตั้งแต่โบราณมาการศึกษาธรรมต้องมีอาจารย์ แม้แต่ศึกษาหาความรู้วิชาชีพก็ยังต้องมีอาจารย์สอน อาจารย์หานอี้ นักปราชญ์โบราณกล่าวว่า นักศึกษาแต่โบราณต้องมีอาจารย์ อาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอด สอนวิชาความรู้แก้ความสงสัย พุทธธรรมก่อน ไม่มี วิสุทธิอาจารย์ชี้จุดสำเร็จได้ หลังพระพุทธเจ้าองค์ดังกล่าวแล้ว ถ้ารู้แจ้งเองแล้วล้วนเป็นธรรมะเทียม เป็นพระพุทธองค์แรกก่อนพระองค์ยังไม่มีพระพุทธะ ก็หมายความว่าการบำเพ็ญธรรมจะต้องมีพระวิสุทธิอาจารย์ชี้แนะ เช่นพระพุทธเจ้าสักยมุนี ได้รับการชี้แนะจากพระพุทธเจ้าทีปังกร ท่านปราชญ์คงจื้อ ได้รับการชี้แนะจากท่านเหล่าจื้อเป็นต้น เส้นทางหลายแยกแกะย่อมหลง ศึกษาหลายอย่างย่อมไม่สำเร็จ ธรรมทวารหรือประตูแห่งวิชามีมากไป ทำให้นักศึกษามืดมนเวิ้งว้าง ไม่รู้จะไปทางไหน จึงถูกต้อง ถ้าหากเป็นวิชาผิด นักศึกษาก็ผิด เสียเวลาเปล่าๆ บำเพ็ญผิดผิดถูกถูก คนโบราณจึงกล่าวว่า จับถูกรากก็เป็นพุทธะ จับไม่ถูกรากก็หลับหูหลับตาบำเพ็ญ 2. จะต้องมีเพื่อนที่ดี เพราะเหตุไรพระพุทธองค์เริ่มแรกก็ได้ก่อตั้งคณะภิกษุ ถ้าหากในเวลานั้นไม่ได้ก่อตั้งคณะหรือกลุ่มพระภิกษุไว้ ถึงแม้ในแต่ละแห่งจะมีคนมาฟังพระพุทธเจ้าเทศนา และเกิดจิตเลื่อมใสแล้ว แต่หลังจากนั้นหากไม่มีผู้ใดติดตามนำพา ไม่มีสถานที่เหมาะสมเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้บำเพ็ญ ต่อมานานๆเข้าก็จะถูกสิ่งแวดล้อมและกาลเวลาทำให้เสื่อมจางไป นี่คือสาเหตุที่พระพุทธองค์ได้ก่อตั้งคณะพระภิกษุ ถึงแม้พวกเราทุกวันนี้ได้เข้ามาสู่ประตูพุทธะ ได้ศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรม ทำให้เกิดจิตศรัทธา มุ่งมั่นจะศึกษาแบบพระอริยะ เซียนพุทธะพระโพธิสัตว์ แต่สิ่งแวดล้อมของสังคม มักจะทำให้จิตใจพระพุทธพระโพธิสัตว์เปลี่ยนแปลงไป ถ้าหากเราแต่ละคนสามารถอยู่ใกล้ชิดติดตาม หน่วยต่างๆ เข้าศึกษาในชั้นเรียนต่างๆ ท่านทั้งหลายก็จะเกิดความเข้าใจ และสามารถถ่ายทอดความเข้าใจให้กับบุคคลอื่นได้ นี่คือการศึกษาธรรมะจะต้องมีเพื่อนที่ดี ใกล้ชิดผู้มีคุณธรรม สุภาษิตว่านกตามหงส์บินได้ไกล คนใกล้อริยคุณธรรมสูงเท่ากับเข้าฝูงหงส์เป็นหงส์เข้าฝูงกาเป็นกา แสดงให้เราเห็นว่า หากคนเราไม่อยู่ใกล้กับปราชญ์อริยะ ผู้มีคุณธรรมแล้ว ความตั้งใจมุ่งมั่นในชีวิตก็จะไม่ใหญ่ไม่สูง สายตาไม่ยาวไกล หยกยังต้องอาศัยช่างฝีมือดีมาเจรไน ถ้าหยกไม่ผ่านการเจรไนก็ไม่ต่างกับหินทั่วไป พวกเราก็ไม่ต่างกับหยกที่ยังไม่ได้เจรไน ถ้าหากพวกเราไม่หมั่นสัมผัสกับปราชญ์อริยะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่สามารถได้รับการเจรไนจากท่านทั้งหลาย แล้วในชีวิตของเราก็จะเหมือนกับก้อนหิน ต่อมวลมนุษยชาติ ต่อสังคมก็จะสร้างประโยชน์ได้น้อย บำเพ็ญธรรมอย่างไร 1. ปากพูด หูฟัง ใจปฏิบัติ เหตุไรจึงต้องพูดก่อนทำ ท่านทั้งหลายตั้งแต่ที่พวกเราได้ย่างเข้าสู่การปฏิบัติบำเพ็ญแล้ว ได้ฟังธรรมกถาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เรามักจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ได้นำไปปฏิบัติที่แท้จริง ฉะนั้นปราชญ์ในอดีตจึงกล่าวว่า ตั้งแต่โบราณมาเห็นแต่ผู้ปฏิบัติธรรมสำเร็จธรรม ไม่เคยเห็นผู้บรรยายธรรมสำเร็จธรรม ไม่เคยเห็นผู้ฟังธรรมสำเร็จธรรม 2. ใจบริสุทธิ์กิเลสน้อย กิเลสมากใจย่อมโลภ เมื่อโลภเกิดจิตย่อมเตลิด ฉะนั้นกิเลสมากจิตใจจึงไม่สงบ คัมภีร์บริสุทธิ์ของท่านเหล่าจื้อจึงกล่าวว่า เวไนยที่ไม่ได้รับธรรมที่แท้จริงนั้น เนื่องจากมีใจอกุศล เมื่อมีใจอกุศลก็สะเทือนสติ เมื่อสะเทือนสติก็ยึดสรรพสิ่ง เมื่อยึดสรรพสิ่งก็เกิดความโลภ เมื่อเกิดความโลภก็เกิดความทุกข์ ความทุกข์กังวล ทุกข์กายทุกข์ใจ มีมลทิน เวียนว่ายตายเกิด จมอยู่ในทะเลทุกข์ สูญเสียธรรมะตลอดกาล คนเราหากมีกิเลสน้อย จิตใจจึงสงบ ความมุ่งมั่นจึงกว้างใหญ่ จึงสามารถสืบทอดอริยะในอดีตและศึกษาในอนาคต จึงสามารถทำงาน เผยแพร่ธรรม มีประโยชน์ต่อชีวิตอย่างแท้จริง รู้สึกผิด รู้ตอบแทนพระคุณ การรู้สำนึกผิดเป็นเรื่องภายในไม่ใช่ภายนอก คือการเรียกร้องตนเอง ผู้ที่รู้สำนึกผิดในจิตใจของเขาได้ห่มด้วยผ้าอันบริสุทธิ์ รู้สำนึกผิดจะรู้สึกละอายใจแก่ตัวเอง และจะเกิดจิตใจกล้าหาญแห่งความวิริยะก้าวไปข้างหน้า ฐานจริง สูตรท่านเว่ยหลาง จิตคิดดี บาปกรรมเท่าทรายในแม่น้ำคงคาก็หมดสิ้น จิตคิดชั่วจะทำลายกรรมดีทั้งหมดสิ้น เพราะเหตุไรจึงต้องขอบคุณคนเราตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เล็กจนโต พระคุณที่ได้รับเป็นเหลือคณานับ เบื้องต้นนั้นตั้งแต่พระคุณอันยิ่งใหญ่ของฟ้า พระคุณพระพุทธ พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระคุณพระอาจารย์ เบื้องกลางพระคุณการอบรมบ่มสอนของพระอาจารย์ต่างๆ เบื้องล่างพระคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดู ความช่วยเหลือของญาติมิตร พระคุณการอุ้มชูช่วยเหลือของญาติมิตร พระคุณต่างๆที่เราได้รับจึงมีมากมายเหลือเกิน โบราณท่านว่าพระคุณน้ำหยดหนึ่งต้องตอบแทนด้วยน้ำทั้งบ่อ ผู้ที่รู้จักตอบแทนคุณ จิตใจประภัสสร จิตใจเมตตา ก็จะปรากฏออกมาตามธรรมชาติ จิตยึดเหนี่ยวในอัตมลักษณ์ ปุคคลลักษณ์ก็จะหมดไปเอง การบำเพ็ญธรรมใช้ปากพูดไม่เท่ากับการปฏิบัติ การปฏิบัติอยู่ที่การกระทำไม่ใช่ปากพูด เราจะต้องใช้ใจฟ้ามาเป็นใจตน ใช้เจตนารมณ์ของอาจารย์มาเป็นของตน ใช้จุดประสงค์การปฏิบัติธรรมของ พระพุทธพระโพธิสัตว์มาเป็นของตน พุทธธรรมได้จารึกไว้ ธรรมที่สุขุมประณีตอันสูงส่ง ร้อยพันหมื่นกับพบได้ยาก บัดนี้เรามีโอกาสได้รับรู้แล้วจะต้องเข้าใจถึงหลักธรรมแท้จริง